เตรียมตัวเตรียมตัว
ต่อ
เตรียมตัว ยิง เรารอด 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 น้ำรั่วเรือ น้ำรั่ว น้ำรั่ว
มองไม่เห็นเลยว่ะอ่ะ
บินขึ้นนิดนึง เดี๋ยวชนรั้ว อ้าว
ไม่ชน
ค่อยๆลงค่อยๆลงพลทหารวันนี้ลมแรงหน่อย landing ได้สวย <laughs> ทำไมฮอมันเดินได้วะ ไปพลทหาร
คนอ่ะ
เราไปรับภารกิจกันเถอะเดี๋ยวสายเอา
นั่งหน้าเหรอโอ้ยติดอ่ะ
นั่งหน้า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 ติดติด โอเคไป let's go
ไปเลย let's go
เราถึงฐานทัพชั่วฐานทัพรองของเราแล้ว
ได้
ฐานทัพตอนนี้เรากำลังพัฒนากันอยู่ เอาละ landing ดีๆ landing สวยๆ สวยๆ โอ้เป็นการจอดที่สวยงามที่สุดที่เคยเห็นมาเลย
โอ้ยออกไม่ได้ โอ้ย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 โดนโจมตีอ่ะเราโดนโจมตี
ไปกันเถอะพลทหาร
ได้เลยน้องชาย
ไหนวันนี้มีภารกิจอะไรไหนมาดูสิ โอ้โห เล่นเรือลาดตระเวนอย่างนั้นเหรอ ฮ่า ฮ่าเล่นเรือลาดตระเวน damage 300,000ห้ามใช้ตอร์ปิโด
ด้วยตัวกัน
รับไหมภารกิจนี้
อันนี้รออะไรชอบเลยลาดตระเวนนะชอบชอบ
เรือลาดตระเวนชอบนะ โอเค งั้นเราจะแจ้งไปที่ศูนย์ผบ.เลยแล้วกัน
ได้
ไปดูห้องเซิร์ฟเวอร์กันหน่อย
ได้เลย
เดี๋ยวจะได้แจ้งไปที่ศูนย์ผบ.ว่าเราจะทำการทำภารกิจอันนี้ ศูนย์ผบ.ชั้น
เอ๊ะทำไมมันเดินไม่ได้ ผมผบอยู่ไหนอะ โอ้โหคอมพิวเตอร์ ต้องใช้เน็ตนะต้องใช้เน็ตต้องใช้เน็ตด้วยใช้เน็ตไม่มีเน็ตเติมเน็ตให้หน่อย
<laughs> ไม่น่าใช่แล้ว
ไม่มีเน็ต
โอเคน่าจะเรียบร้อยหมดแล้วไปเดี๋ยวเราไปที่จุด
ฮัลโหล
teleport กันเลย
ไปกันยังไงดีอะ
ขับฮอไป ขับฮอหรือขับรถเอ้ยมัน
อ๋อเฮีย
ได้ข่าวว่า
มันมีที่จอดต่อ
ลานเฮลิคอปเตอร์เขาเปลี่ยนเป็นยานจรวดแล้วนี่เราก็ต้องขับรถไป
โอเค เอารถอะไรไปดีอะ
รถหุ้มเกราะไปเลย
คันนี้เลยเหรอ
เชื่อใจนี่ไว้ใจได้เลย ขึ้นมาแล้วนะ อะไร
แล้วจะแล้ว
อะไรวัยรุ่น เปิดประตูหน่อยพี่ชาย ไปเราไปกันเถอะ
เฮียเฮีย เฮีย Let's go
เทคโนโลยี teleport เอาละพร้อมไหมพี่ กดปุ่มสีเขียวได้เลยเราพร้อมกันแล้ว
ว่าแต่เราจะไปไหนกัน
เราเลือกเป้าหมายแล้วไงว่าเราจะไปที่ไหนกัน
โอ้ my god
เอาละพี่ชายพร้อมนะไปกันเถอะ พี่เนี่ยอุ้ยไอ้ใกล้ๆกันเลยอ่ะ
อ่าอยู่ฝั่งเดียวกันซะด้วย
ไอ้
ขวาเลย แล้วดูฝั่งซ้ายนั่นสิมันทน่าสองโอ้โห
โมบาทาน่าสอง ยามาโตะสองโอ้
โอ้แล้วฝั่งนู้นโอ้ยเฮีย มันโดดสองไอ้สุด
โอ้ โดโด โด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  เอาละก็สวัสดีน้องๆอีกรอบหนึ่งเช่นกันนะครับผมซึ่งในตอนนี้เราได้กลับมาอยู่ในสมรภูมิอีกเช่นเคยนะครับกับภารกิจที่เราได้รับมอบหมายเป็นกรณีพิเศษนั่นเองนะครับผม และในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วเราก็มาดูกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไง
อือฮะแต่มีโดมี
เฮ้ยมันจอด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 
จอดรอโดยสารเนาะฮะ หรือลูกเรือตกฮะ
มีถอยด้วยมีถอยด้วยงานนี้มีถอยด้วย
พูดสิ
งานนี้มีถอยด้วย
มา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  ถอยมาทางนี้มา
เดินหน้าหนีแล้ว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 อย่ามาโตจะมาสมทบแทนอย่ามาโตจะมาสมทบแทน
ถอยมาทางนี้ มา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 ไว
ยามาโตจะมาแล้วยามาโตจะมาแล้วยามาโตจะเลสไลท์ให้ดู
ๆอะไร
<laughs>
อะไรอะไรอะไรฮะ เดี๋ยวได้จมอีกรอบหนึ่งอะ
ยามาโตะตรงกลางยิงได้ จะโผล่แล้วยามาโตะใช้ธงสหรัฐด้วย เฟี้ยวอ่ะเป็นไง
โอเค เห็นละ พี่นายยิงมุมนี้ได้มั้ง
ว่ายิงบ่ได้เอาเอ้ย ติดภูเขา
ไปอยู่ พี่ได้พี่ได้พี่ได้
น้องต้องยิงลำด้านหน้าแทนยามาโตะด้านหน้า มึงใช้ธงสหรัฐอีกแล้วเหรอ
ยามาโตะรุ่นนี้เป็นไรกันนะทำไมชอบใช้ธงสหรัฐกันอะ go go go
โกโกโก โกโกอะไร
ติดโกเหรอครับ
อยากเข้าโกโนน อะไรเตะบอลโดนโกโก้อะ
แย่แล้วไม่โผล่น้องไม่โผล่น้องไม่โผล่น้องไม่โผล่ไปโผล่ไปตายแน่เลย เพื่อนแม่งรีบอะเพื่อนแม่งโผล่ไปแล้วพี่เพื่อนตายแน่เลย เรียบร้อยหลับ
เหี้ยมาตัวยิงกูไม่ได้ติดเขา
เรียบร้อยครับผมที่จริงเพื่อนถ้าไม่ออกไปเพื่อนก็จะไม่เป็นแบบนี้นะครับทำยังไงได้ครับผมเพื่อนรีบนะครับก็เลยหลับสบายเลยทีนี้ ซึ่งตอนนี้นะครับฝั่งผมก็เริ่มที่จะเสียเปรียบทีละเล็กทีละน้อยนะครับเพราะว่า ด้วยความว่าสตูเนี่ยมีแต่เรือแบบโคตรสุดยอดนะครับคือแบบมอนทาน่า2แล้วก็ยามาโตะ2เนี่ยคือแบบว้าวสองลำนี้เป็นอะไรที่อึดสุดๆเลย เรียกได้ว่าเรือลาดตระเวนอย่างผมนะครับที่ ยิงเต็มๆครั้งหนึ่งเนี่ย damage แค่20,000นิดๆก็ทำอะไรทั้ง2ประเภทนี้แทบไม่ได้ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมมีเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆที่จะให้ดูด้วยแหละ
วัยรุ่นโคตรเหลี่ยมวัยรุ่นโคตรเหลี่ยม
แตกเลย ตาม
<laughs> ทำไมต้องใช้สะพานลอยด้วยพี่ ทำไมต้องมุดอุโมงค์ด้วยอะ
ไปละไม่ไหวละ มาละมันโผล่มาอีกรอบนึงละ
อื้อหือ ใจเย็นนะพี่ชาย ใจเย็นๆใจร่มๆนะพี่
นี่ยอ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 เฮ้ยแซนโตโยต้ามาอุ้ย อาร์ตอาร์ตอาร์ตขวาเดี๋ยวนี้เลย
หักอยู่พี่หักอยู่หักอยู่
ขวาเดี๋ยวนี้เลย
หักอยู่พี่
ขวา
หักอยู่พี่ชาย
ขวา ขวาอยู่นี้เลย ขวาอยู่นี้เลย แซนโตโยต้ามา เจ้าถิ่นมา ซ้าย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 มาซ้ายมา
เอายังไงพี่ชายเอายังไง
ซ้าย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 
เอายังไงเดี๋ยวเอายังไงเดี๋ยวเอายังไงเดี๋ยววัยรุ่นเอายังไงเดี๋ยว
ซ้าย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 เรียงลำเดียวกันเรียงลำเดียวกัน
งานนี้กูจบไม่สวยแน่ เฮ้ยเตรียมถังดับเพลิงให้ดีเตรียมถังดับเพลิงให้ดีนั่นไงนั่นไงติดคู่ด้วยติดคู่ด้วย
ไป ไม่ดับด้วยไม่ดับด้วย ขวาขวาขวาอาร์ตอาร์ตขวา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  ขวาขวา
เรือมันไม่ได้เลี้ยวเร็วขนาดนั้นพี่
ดู map ดู map อาร์ตดู map
เรือมันไม่ได้เลี้ยวเร็ว
อาร์ตดู map อาร์ต มาดู map มาดู map ก่อน แบบประจันบานมา ลุงบิ๊กเบิ้มมา
ลูกพี่ ลูกพี่มาเยี่ยมลูกพี่มาเยี่ยม
ลุงบิ๊กเบิ้มมา
ลูกพี่แบบมึงทำอะไรแฟนข้าโอ้ยเหี้ย อื้ออื้อ ลำนั้นเราต้องเก็บให้ได้พี่ลำนั้นเราต้องเก็บให้ได้
มา
โอเคพี่งานนี้สนุกเลยพี่ดับไฟแล้วก็มุดเข้ามาก่อนพี่ดับไฟ อ่ามีเรากันแค่สองคนเลยพี่
ไม่หมดเลยกูไงวะกูคิดว่าดับไปเรื่องมันจะมีได้เลย
8 นาทีเราต้องรอด
กันซ้ายเลย ซ้ายเราเจอ ยามาโตะ เต็มเซต เมคแฮนเต็มเซต ขวากูก็เจอ
ไปทางไหนก็เจอแน่ๆอะ ได้แค่หักกำลังไว้
เดี๋ยวรอความเร็วไว้ ไปอาร์ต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 กลางกลางมากลางมา
เฮียลูกพี่ใหญ่มาหาเฮียลูกพี่ใหญ่มาหา
กลางมา
เฮียลูกพี่ใหญ่มาหา
กลางมากลางมา
ซึ่งตอนนี้ผมกับพี่ชายนะครับ เราโดนล้อมเรียบร้อยแล้ว ซึ่งฝั่งตรงข้ามนะครับ ตอนนี้เหลือเรืออยู่5ลำส่วนฝั่งผมล่ะครับ เหลือแค่ผมกับพี่แล้วครับผม ซึ่งตอนนี้เราทั้งสองครับ ไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนแล้วครับ เพราะว่า ฝั่งซ้ายก็มาฝั่งขวาก็มี ตรงกลางก็จะเป็นยามาโตะมาอีกครับผม คือมันไม่มีที่ไปแล้วครับ ตอนนี้ ก็เลยได้แค่ให้ภูเขาลูกนี้เนี่ยเป็นเกาะกำบังสุดท้ายนะครับ หากเรือลำไหนมาเนี่ย ก็เรียกได้ว่าซาโนระยะเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผม
เอายังไงดีพี่เรายังไงดี
ยิงมัน
ยามาโตะก็มา ไอ้เราประจันบานแบบ top ตัว top ระดับเกมก็มา พี่เอาไงวะเนี่ย
เรดไลท์เอาไม่อยู่ เรดไลท์เอาไม่อยู่เอาไงอาร์ต
มาพี่มาทางนี้ดีกว่าทางนี้เรายังเลนไลท์ต่อได้แต่ทางนั้นมันจะมุดเข้าซอกมาด้วยไหมวะ
มุดมาดิเฮ้ยมันมุดอาร์ตซ้ายขวาเลยขวาเลยขวาขวาเข้ามาช่วยหันช่วยหัน่
ไม่มุด ไม่มุดไม่มุดไปด้วยไม มุดไปด้วย
ช่วยหันช่วยหัน
ไม่มุดไปด้วยไม่มุดไปด้วยไปด้วยไปด้วยกัน
พ่อมาแล้วพ่อมา
อย่ามาต่อมาแล้วลูกพี่ใหญ่มาแล้วลูกพี่เบิ่ม
เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมมันมีระยะห่างไปจัง เอ๊ะ อาร์ตเห็นเรือนู่นไหม
ทำไม โอ้แม่งจอดกันเรียงเป็นตับเลยเฮียจอดเรียงกันเป็นตับเลย
ไม่เห็น โอ้ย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 
อ้าวเราไม่รอดแล้วพี่
เออเหี้ย
เราไม่รอดแล้วพี่เราไม่รอดแล้วเราไม่รอดเราไม่รอดเราต้องเลือกสักทางเราต้องเลือกการตายสักทางหนึ่งพี่
อาร์ตเต็มกำลังตายหมดหมดแม็ก ตายหมดแม็ก
Let's go Let's go พี่ชาย Let's go อ๋อมันมาแล้ว
หมดแม็กอาร์ตหมดแม็กเลย
อุ้ยเจ็บอยู่เด้อเจ็บอยู่เด้อเจ็บอยู่เด้อ พี่อยู่หลังศพน้องไว้อยู่หลังศพน้องไว้อยู่หลังศพน้องไว้บอกพี่อยู่หลังศพน้อง
เบรก
เอื้อ
เบรกไม่ทันนะดิ
และตามเคยครับ เราก็ยังทำภารกิจไม่สำเร็จอีกเช่นเคยครับผม ซานโนระยะครับ เจอกันคลิปถัดไปครับผม